สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจันทบุรีนะ ว้าว หายหรือยัง หายยังคะ เจ็บปากเหรอ
อาจารย์นี่เลยนะจับ ฝ่ายด้วย
อย่าไปจับลูก เหรอโอ้หลับหลับค่ะ
เอาแอลกอฮอล์95เต็มถัง
โอ้เขาหลับเขาหลับเขาแกล้งหรือเปล่าอ๋อเขาไม่ได้แกล้งเขาหลับปุ๋ยเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะแวะปั๊มอยู่ระหว่างทาง ตอนนี้ก็ 3:54แล้ว สุดหล่อตื่นหนึ่งคนค่ะ แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปซื้อซับเวย์มากินคนสวยนอนค่ะ ไม่รู้คนสวยหนาวหรือเปล่าเนี่ย นี่สุดหล่อของมาม่า สุดหล่อปุ๊บปุ้ยของมาม่า แกป๊าป๊าเข้าห้องน้ำอยู่ นี่นะ ซับเวย์มากิน โอเคค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ลูกๆเราตื่นกันหมดแล้วนะ อยู่ในรถคนหนึ่งหลับนะ เมื่อกี้ตื่นกันหมดแล้ว แต่นี่หลับไปคนอีกคนหนึ่งก็ ตาแป๋วกินอะไรเรียบร้อยแล้ว อิ่ม โบกมือบ๊ายบายกันหน่อยเร็ว เจอกันที่จันทบุรีเลยนะ เจอกันที่บ้านย่าเลยนะคะ ใช่ไหมคะ คนนี้สวยมากเลย
ทำไมอย่ามาตรวจเรา บุรีนะอย่ามากับลูก
ได้เลยค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย คนขับรถนะคะ
มา โนดา
มา ได้ค่ะ อย่าถ่ายให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะ ตอนนี้ 6:30ถึงแล้วนะ เด็กๆว่าฮู้หน่อย ว่าฮู้ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่คนขับนะเมื่อยไหมคะ
เมื่อยหลังนิดหน่อย
ถึงแล้วนะ ถึงเวลาเท่าไหร่
6:30
6:30นะ เวลาดีมากซิ่งมาอย่างเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนไปกินข้าวไหนเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะ เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เช้าวันที่2นะ เด็กๆตื่นกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เด็กๆนะ ว้าวตื่นแล้วเห็นไหม ใช่ไหมคะ พูดหน่อยสิ
จ้าจ้า เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเลยนะ
เราต้องรอฝนหยุดตกก่อนนะ เพราะวันนี้จู่ๆฝนตกใช่ไหมคะ
จ้า จ้า เนี่ยมาเต็มเลย หนู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าจะตับปวดโตโยโตโย ห้ามาห้าโตโต
อืม
แต่หนูจะมีที่จาน ปวดโตโยนะดูบโย
ใช่ อ่ะ
หนูจะออกไป
นี่น้องชาพู น้องชาพู อ่ะน้องชาพู เออดูดูเออ
พูดตัดโต
อ๋อ โอเคค่ะ วันนี้เราวางแผนไว้เราจะไปเล่นทะเล ตอนนี้ฝนตกเราต้องรอหยุดฝนตกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเช้ากันนะคะ เราจะให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรกันนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ฮะ
พูด
กูไปทำงานแล้ว
มามาพูดตกปาตานาวันนี้พูดตกโตปาตานา
อ้าว
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ลาตปาตานาที่ปาโยมาตาไหม
วันนี้ย่าไม่ได้ไปวันนี้ย่าหยุด
เนี่ย รุ่นนี้ได้จะไป
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไป
ที่
อุ๊ยใครเป็นคนเก็บห้องคะบอกสิ
มาโตตามามา
โหใบตองเรียงหมอนสวยมาก เก็บห้องได้เก่งมากเลย หนูโตแล้วหนูเยี่ยม
เดี๋ยวเวลาโตตาโน เวลาโตตาโนโยโตเอานี้ออกมาเอานี้ออกมานี้ออกมา โตโต ดูตาโยโตเจ็บ แต่ที่นอน
อืม
เพื่อยาและยาตาอา
อาดเลยเนาะ
แล้ว
เก่งมากเลย
โตจะได้ เป็นมือเท่เป็นมือ
นี่นะฝีมือน้องพับผ้านะคะ คนเดียวนะคะหม่ามีนั่งดูค่ะ แต่หม่ามีเป็นคนพับผืนใหญ่นะน้องพับผืนเล็ก เก่งที่สุดเยี่ยมเนอะ
เยี่ยม
เยี่ยมว้าว สวัสดีค่ะยูฮู ตอนนี้ก็ 4:47 แล้ว ใบตองจะไปเล่นอะไรคะ
ใจเย็น
<coughs> ทะเลเหรอ อุ้ยปากเลอะจังเลยอะลูก อุ้ย เจ้าหญิงหน้าเลอะเหรอคะ เราจะไปเล่นทะเลกันนะ อย่าให้โอ้ยให้เวลาน้องเช็ดหน้าแป๊บนะไปเช็ดหน้ากัน ว้าวแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ล่ะคะ นั่งซิลเลยดิ เราจะไปทะเลกันนะ
บาย
คนขับนะคะ สองคนพ่อลูก นั่งลงหน่อยลูก นี่นะหมดนะคะ ผมมาหน้าโซมนิสนะคะ เพราะไม่ได้แต่งหน้า น้องตองนั่งลงค่ะลูก โอเค ไว้เจอกันที่ทะเลนะคะ
บา ย บาย
ว้าว
มาต่อรออยู่ไหน
ป้าเอ
มาอยากหนู
ตอนนี้ก็มาเล่นทะเลกันนะคะ นี่เรือเจ๊83 83ค่ะ โอ้ยตังทำเป็ดเองเหรอ
ได้
โอ้สวยมากเลย ทำปลาดาวเหรอคะ
หาอยู่ไปดาว
ไหนดูซิโอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
ไหนความสิ โอ้ไหนยกสิ
นี่ไง
อ๋อต้องเคาะก่อนเหรอ โอ้ สวยมากเลย แล้วคราวเนี้ยอ๋อโปรยโปรย
ทำไมหนูนะ
ค่ะ
จะตายเหรอ
ค่ะ ระหว่างรอลูกทำเราจะหันไปสัมภาษณ์คุณพ่อกันนะ สนุกไหมคะ
ง่วงมาก
ง่วงมากเลย คุณพ่อหล่อนะเนี่ย
มามาดู
ไว้พาลูกมาเที่ยวเยอะๆนะคะ
มามาดูนี่สิ
โอ้
โอ้
เยี่ยมเดี๋ยวดูดิ เอาขึ้นสิคะเคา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 ะเหรอ โอ้สวยมากเลยมีสองอันแล้วนะ มันไกลไปปะลูก
มามาดู มามาต่อดูหน่อย
ลูกสาวสองคน คุณพ่ออีกหนึ่งคน แฝดสามปะ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากค่ะ สนุกสุดๆเลย สนุกที่สุดคือลูกสนุกค่ะ อ้ายลูกค่ะ ลูกไปกินทรายนะคะ ไปแฝดแยงตามาก
อืม
แล้วมีจะมาเจ็ดหรอ
เฮ้ยแล้วแม่มีกุญแจบ้านปะเนี่ย
แล้วมามามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเดี๋ยวมามาเจ็บอ่ะให้ดีๆนะ
ค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปงานแต่งนะคะ เช้าวันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะกินอะไรกัน โอ้ น้องชาบูหล่อมากๆเลย นี่น้องใบตองสวยมากเลยวันนี้ ไหนส่องบายบายกล้องหน่อยสิ ที่งานนะคะ
โอเค เด็กตาลาที่นาเด็กนานะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากเราขึ้นมาพักนะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากๆเลย ดูหน้าลูกสาวฉันสิ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> ดูหน้าลูกชายฉันสิเพิ่งตื่น เดี๋ยวลงไปใหม่ใช่ไหมคะ
ได
เพราะข้างล่างมันร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
้ ได้
ร้อนแบบไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ
ได้
โอเค เดี๋ยวลงไปใหม่นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายในงานนะคะ เพราะคนมันเยอะมากเลยโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โยตาโยตา ปาเจจ้านะ
วันนี้ไปเซ็นทรัลใช่ไหมคะ
ได้
หรอ เดี๋ยวก็ไปกินข้าวกินขนมใช่ไหม
ได้
พุดดิ้ง โอเคค่ะ ไปกับใครบ้างคะ
ปะตาลาปะตา ป๊าป๊าตามาม่าตาน้องว่าปูตาอาปีตาลา
เป็นท่านี้มันอยู่แถวไหน
อ๋อ
อามู
อยู่แถวโรงพยาบาลสิริเวช อยู่ใกล้ๆกันเลย
นี่ น้องใบพลู
สวัสดีค่ะ นี่ใบบัวดิ
จ้า จ้าจ้าจ้า
คนขับรถนะคะ จ้างมาวันละ 500
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
ไปยัง
ว้าว
มากินพิซซ่านะ พิซซ่ากับความวุ่นวาย อร่อยไหมใบตอง
ไปเลย
อืม
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนุกไหมใบตอง สนุกไหม
หลับเหรอ
เคิมเคิมแต่ยัง
ไปไหนกัน
ไปจะไปดูเป็นชั้นบนเออเธอไม่ลองดู Uniqlo เหรอ
ไปตอง
โอ้ เดี๋ยวเราจะพาลูกไปเดินเล่นห้างกันนะคะ มันเป็นห้างใหม่ของจันทบุรี เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาแฟนเข้า Uniqlo ก่อนนะคะ
ไปคู่หลับแล้ว เฮ้ยของเล่น
เราก็พาลูกมาเล่นของเล่นกันนะคะ
คนพามาทริปนี้ก็คือคนนี้นะคะ ต้องถามเขาว่าเขาสนุกไหม
ร้อนมาก
เซ็นทรัลจันทบุรีก็จะเป็นแบบนี้นะคะแบบ มันจะเป็นแบบ open air เป็นแบบนี้เลยแบบว่าไม่
แต่ก็มีโซนเย็นไงด้านใน
มีโซนเย็นมีโซนแบบมีโซนในห้างอ่ะ แล้วก็มีแบบเป็นโซนแบบเนี้ย อ้าวของเล่นหมดแล้วเหรอลูก
แต่ทั้งวันไม่ไอไม่อะไรเลย
อาเอ๋ไม่พอ สวัสดีค่ะ กลับมานอนกลางวันกันหมดเลย มีคนเดียวที่ไม่ยอมนอน คนนี้เลยจ้า คนนี้ไม่ยอมนอนเลยจ้าเมื่อเดมุกมีปู มัวแต่ชวนคุณหม่ามาเล่นใช่ไหม ใช่ไหมครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนข้าวเย็นนะ บ๊ายบาย กำ กำแบ กำแบ เออกำแบ อัมกำแบ กำ แบ บ๊ายบาย เจอกันข้าวเย็นนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บดิ จุ๊บจุ๊บยัง จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอก เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่น
สวัสดีค่ะน้องใบตองทำไมดื้อจังเลยคะวันเนี้ย
ต้องหาป้าใหม่แล้ว
อ่า
ถ้าหนูที่อยากจะหนูเอาไปอยากจะมาหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย หล่อนหรอก
อยาก จะ นี่ก็
แล้วผู้ไปไหนหรอก
เจ้าขี้เกียจแกะ
ก็ปกติ
นู่นอยู่ที่หมาหมานู่น
ปื้อ ตบมือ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 
จับหน้า
ตบมือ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  โอ้ยน่า มาก วันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตก ตกหนักมาก วันนี้เราก็ออกไปหาข้าวกินอย่างเดียวค่ะ แล้วก็เล่นอยู่บ้าน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะ
ได้
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะ
ได้
นั่งรถหน่อยนานหน่อยนะ
อ่ะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวไว้ว่างๆหม่าม้าพามาเที่ยวใหม่นะคะ
อ่ะฮะ
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียมตัวนอนกันแล้วนะคะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
อาจา <laughs>
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
อาเจบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ เก่งจังเลยค่ะ ตบมือตบมือ ตบมือ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ใช่ไหมครับ เราจะกลับบ้านกัน นี่นะอาหารเช้าของวันนี้เรากินเสร็จเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะ ใช่ไหมใบตอง เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ใบตองขาบ๊ายบายกล้องหน่อยเนอะ บ๊ายบาย โอเค เราจะกลับกันแล้วนะ ตบมือตบมือตบมือครับ เก่งจังเลย เออครับ กินข้าวกันนะ นะครับตบมือตบมือตบมือ เก่งจัง บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
วันนี้เรากลับบ้านกันแล้วนะคะ เตรียมขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะ กลับกรุงเทพกันนะคะ นั่งกันดีๆนะ เจอกันนะคะ
มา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  เดี๋ยวมามาแต่ด้วย
ได้ค่ะ บ๊ายบายก่อน
ตอนหนู ได้ตาหานะ
ค่ะ บ๊ายบายก่อน บาย บาย เออ บาย เก่งจังเลยชาฮู
กลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ กลับบ้านแล้วนี่คนขับของเรานะคะ
กลับแล้วนะคะ รถเตรียมออกเดินทางแล้วนะ วันนี้ฟ้าครึมๆหน่อย go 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 รถเตรียมออกเดินทางแล้ว Let's go
กลับกัน
หมุน กลับกันเลย โย่ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเค
น้าฝาค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านเป็นเวลากี่โมง 6 โมงเย็น 6 โมงเย็น
6 โมง
โห ไวมากเลย เด็กๆก็ โอเค ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เตรียมตัวลงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะ ทริปหน้า BaitongBaiPloo จะพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย